ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปเรียนภาษาจีนกับอาจารย์ชวนนะครับ สำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็น คลิปที่หนึ่งนะครับที่ผมทำขึ้นมา สำหรับสอน คนไทยนะครับที่สนใจเรียนภาษาจีน และไม่มีพื้นฐานภาษาจีนมาก่อนนะครับ วิธีการสอนของผมน่ะจะไม่เหมือนคนจีนทั่วไปที่สอนภาษาจีนให้คนไทยนะครับผมจะใช้วิธีของผมเองนะครับ ซึ่งเหมาะ เหมาะสม สำหรับคนไทยที่ไม่มีพื้น ภาษาจีนเลยนะครับแล้วก็เริ่มต้นเรียนนะครับ ก็คือภาษาจีนเนี่ยตัวอักษรจีนเนี่ยก็เหมือนรูปภาพนะครับมันเป็นลายเส้นขีดเขียนขึ้นมานะครับเป็นตัวอักษรจีน ก็ เป็นสัญลักษณ์นะครับซึ่ง อักษรจีนแต่ละตัวนะครับ ก็จะมีความหมายนะครับแล้วก็ วิธีอ่านนะครับที่ แตกต่างกันไปนะครับทีนี้การที่จะจำตัวอักษรจีนแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับก็เหมือนจำหน้าคนนะครับมันยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง อ่ามีตัวอ่านอักษรจีนนะครับ ตัวอ่านอักษรจีนเนี่ยคนจีนเขาเรียกว่าฮั่นหวี่พิงอินนะครับฮั่นหวี่พิงอิน อ่าก็แปล อ่าเป็นภาษาไทยก็คือตัวอ่าน ออกเสียงอักษรจีนนะครับ ตัวอ่านออกเสียงอักษรจีนเนี่ยก็มีเสียงพยัญชนะนะครับ แล้วก็มีเสียงสระนะครับก็คล้ายๆภาษาไทยนั่นแหละนะครับก็คือ เสียงพยัญชนะพยัญชนะนะครับผสมเสียงสระแล้วก็มีเสียงวรรณยุกต์ด้วยนะครับ แล้วก็เอามาอ่านตัวอักษรจีนนะครับ บทที่หนึ่งที่ผมกำลังจะสอนต่อไปนี้นะครับ จะพูดถึง เสียงพยัญชนะนะครับ พยัญชนะในภาษาจีนมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนะครับมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนะครับ ผมจะเริ่มต้น สอนเลยนะครับ คือเริ่มต้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้อง เขียนภาษาจีนได้นะครับเราเอาเอาเอาเข้าใจก่อนนะครับเข้าใจก่อนว่า เสียงใน พยัญชนะ ของจีนเนี่ยยี่สิบเอ็ดตัวมีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็คือตัวอักษรจีนนะครับมันมีอยู่สามตัวนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับตี้อีเคอร์ตัวแรกอ่านว่าตี้ อีเคอร์นะครับสามตัวตี้อีเคอร์ ถ้าแปลไทยก็แปลว่า บทที่หนึ่งนะครับตี้อีเคอร์ ตี้ก็คือบทอีเคอร์ก็คือบทเรียนที่หนึ่งนั่นเองนะครับตี้อีเคอร์ เซิงหมู่นะมีตัวอักษรจีนสองตัวนะครับเซิงหมู่ เซิงหมู่ก็แปลว่า เสียงพยัญชนะนะครับสังเกตดูนะครับว่าด้านบนของตัวอักษรจีนจะมีตัวอ่านนะครับตัวอ่านนี้ก็เรียกว่าฮั่นหยี่พิงอินนะซึ่งเรากำลังจะเริ่มต้นเรียนต่อไปนี้นะครับ เซิงหมู่นะครับ เซิงหมู่ก็แปลว่าเสียง พยัญชนะนะครับเซิงหมู่ เออสืออีเออสือแปลว่ายี่สิบนะครับเออสืออียี่สิบเอ็ดเก้อก็คือตัวนะครับ เออสืออีเก้อก็คืออ่ายี่สิบเอ็ดตัวนะครับเออสืออีเก้อ เซิงหมู่เออสืออีเก้อนะครับก็แปล ไทยก็แปลว่าเสียงพยัญชนะอ่ายี่สิบเอ็ดตัวนะครับเข้าใจนะครับ อ่าทีนี้เราก็มาดูนะครับว่ามี อะไรบ้างยี่สิบเอ็ดตัวนะครับตัวแรกเนี่ยนะฮะเราก็เห็นเป็นตัว B ตัว B นะครับ ตัว B ก็คือเสียงปอปลาอ่าเอาแบบวิธีจำง่ายที่สุดคือเสียงปอปลานะครับตัว B ก็คือเสียงปอปลานั่นเองนะครับ อ่า ข้างล่างนี่ก็คือตัวอักษรจีนสองตัวนะครับอ่านว่าป้าป่ะ ป้าป่ะนะครับป้าป่ะแปลว่าอะไรก็แปลว่าพ่อนะป้าป่ะ ป้าป่ะแปลว่าพ่อนะครับก็คือเอาตัว B ตัวนี้แหละคือเสียงปอปลาตัวนี้แหละมาอ่านนะครับป้าป่ะแปลว่าพ่อ อ่าตัวต่อไปนะครับคือตัว P อ่า ภาษาอังกฤษตัวนี้นะอ่านอ่าก็คือตัว P ตัว P ก็คืออ่าเสียงอ่าแทนพอพานหรือผอพึ่งก็ได้ก็ใช้ตัว P เนี่ยนะครับเอาจำแบบไทยๆนะครับตัว P ก็คือเสียงพอพานหรือผอพึ่ง ผอผอ ผอผอนะครับก็คือแปลว่าอ่าแปลว่ายายนะครับผอผออ่าคุณยายนะผอผอนะครับ หรือคนแก่ผู้หญิงแก่ที่มีอายุเรียกว่าผอผอนะครับก็ใช้ตัว P ก็คือแทนเสียง อพอพานหรือพอพึ่งก็ได้นะครับ ตัวต่อไปตัว M ตัว M ตัวนี้คือเสียงมอม้านะเอาจำนี้นะตัว M ตัวนี้คือเสียงมอม้านะครับ มาม่า มาม่านะสองตัวนี้คือเสียงมอม้าเลยมาม่าแปลว่าแม่นะครับมาม่า มาม่าแม่นะครับ ตัวต่อไปตัว F นะตัว F ก็คือเสียง for fun นะครับ for fun ฟอฝาอ่า for fun ฝอฝาก็ใช้ตัว F ตัวนี้แหละนะครับ 飞机飞机อ่า飞机แปลว่าเครื่องบินนะครับ飞机เครื่องบิน เฟยอ่าเสียงฟอฟันนะฮะเฟยนะครับจีอ่าเสียงซอโซ่อ่าเสียงจอจานนะครับจีอ่าตัวครับเสียงจอจาน เฟยจีก็คือเครื่องบินนะครับจำไว้นะครับตัว F ตัวนี้คือเสียง ฟอฟันหรือ ฝอฝาก็ได้นะครับผมสอนแบบไทยๆนะครับไม่ได้สอนแบบคนจีนเอาแบบคนไทยเข้าใจง่ายๆนะครับต่อไปตัว D นะครับตัว D ตัวนี้นะครับก็คือ แทนเสียง ต่อเต่านะครับต่อเต่า ตัว D ก็คือเสียงต่อเต่าแหละนะครับ ต้าเสี่ยวอ่านี่สังเกตดูนะตัวต้าข้างบนมีตัว D กับตัว A นะครับอ่านว่าต้า ต้าเสี่ยวก็คือใหญ่เล็กอ่าต้าเสี่ยว ขนาดใหญ่เล็กนะต้าเสี่ยว ถามถามขนาดนะครับก็คือต้าเสี่ยว ต้าก็คือเสียงต่อเต่าเสี่ยวก็คือเสียงสอเสือนะครับซอโซ่สอเสือก็ได้เสี่ยว นะครับต้าเสี่ยวใหญ่เล็กนะครับต่อไปตัว T ตัวนี้คือเสียงทอทหารหรือถอถุงก็ได้นะทอทหารถอถุงก็ ใช้ตัว T ตัวนี้แหละนะครับ ไท่หยาง ไท่หยางนะภาษาจีนสองตัวนี้อ่านว่าไท่หยางแปลว่าพระอาทิตย์นะพระอาทิตย์เรียกว่าไท่หยางนะครับ จำไว้นะตัว T ตัวนี้คือแทนเสียง ทอทหารหรือ ถอถุงนะครับ ไท่หยาง ไท่หยางนะครับก็คือพระอาทิตย์นะครับ เอาต่อไปนะครับตัว N ตัว N นะฮะตัว N ตัวนี้คือเสียงนอหนูนั่นเองนะครับตัว N ก็คือเสียงนอหนู ไหนไหน ไหนไหนก็คือคุณย่านะคุณย่านะครับไหนไหนคุณย่านะครับเห็นไหมครับว่าไหนไหนสองตัวนี้คือใช้เสียงนอหนูเป็นตัวสะกดนะครับไหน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  คุณ คุณย่านะครับต่อไปนะครับตัว L ตัว L ตัวนี้คือเสียงลอลิงเสียงลอลิงนะครับ หลายเลอ หลายเลออักษรจีนนะสองตัวนี้ก็ใช้ตัวลอลิงสะกดนะครับหลายเลอนะหลายเลอ มาแล้วหลายเลอมาแล้วนะครับ เข้าใจนะครับอ่าต่อไปตัว G อ่าตัว G อ่าตัว G ตัวนี้นะครับก็คือเสียงกอไก่นั่นเองกอไก่นะครับ เกอเกอ เกอเกอ อ่าเกอเกอก็คือพี่ชายนะครับเกอเกออ่าภาษาจีนสองตัวนี้นะครับตัวอ่านข้างบนนี้ก็อ่านว่าเกอเกอแปลว่าพี่ชายเข้าใจนะครับเกอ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 พี่ชายนะครับ เกอเกอพี่ชาย อ่าต่อไปตัว K ตัวนี้คือเสียงคอควายหรือขอไข่ก็ได้นะครับคอควายขอไข่ใช้ตัว K นะครับ ไคซิน ไคซินก็คือสบายใจอ่าไคซินสบายใจไคซินอ่าตอนนี้อาจารย์ชวนก็ไคซินนะครับสบายใจสบายอกสบายใจไคซิน อ่าตัวไข่ตัวนี้คือเสียงคอควายซินคือเสียงซอโซ่นะครับไข่ซินสบายอกสบายใจนะครับ อ่าต่อไปตัว H นะตัว H ตัวนี้คือเสียงฮอนกฮูกหรือหอหีบก็ได้นะครับฮอนกฮูกหรือหอหีบก็คือตัว H ตัวนี้นั่นเอง อ่านว่าเฮยเซอเฮยเซอเฮยอ่าเสียงฮอนกฮูกเซอเสียงสอเสือนะครับเฮยเซอเฮยเซอนะครับสีดำอ่าสีดำคนจีนบอกว่าเฮยเซอเฮยเซอนะนะครับเอาต่อไปตัว J อ่าตัว J ตัวนี้เนี่ยก็คือแทนเสียงจอจานนะตัว J จำไว้เลยนะ J ก็คือเสียงจอจาน จีตัน จีตันนะครับคำว่าจีตันจีก็คือเสียงจอจานตั้นเสียงตอเต่านะครับจีตันก็แปลว่าไข่ไก่ ไข่ไก่นะครับจีตันจีตันไข่ไก่ จีตันไข่ไก่เข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับ ตัว Q ตัวนี้นะครับ ก็คือเสียงชอชิงชอช้างชอชิงใช้ตัว Q ตัวนี้ได้นะครับ ชีเกอ ชีเกอ อ่าชีเสียงชอช้างหรือชอชิงก็ได้นะชีอ่าก็เสียงชอช้างเกอเสียงกอไก่ ชีเกอก็คือ อ่าเจ็ดตัวเจ็ดอันอ่า เกอก็คืออันหรือตัวชีเกอเจ็ดตัวเจ็ดอันนะครับ ต่อไปตัว X ตัวนี้ก็คือเสียงซอโซ่นะครับ ซอโซ่สอเสือก็ได้นะครับตัว X ตัวนี้นะครับ สีฮวาน สีฮวานอ่าตัวสี่เสียงสอเสือนะครับฮวานเสียงฮอนกฮูกนะครับสีฮวานก็แปลว่าชอบนะครับคนจีนบอกว่าสีฮวานสีฮวานก็คือชอบนะครับ อ่าเดี๋ยวแก้ฟอนต์นิดหนึ่งนะครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่าตัว Z ตัวนี้นะครับตัว Z นะคนจีนออกเสียงแบบไทยๆแหละนะตัว Z ตัวนี้ก็คือเสียงอ่าห่อลิ้นนะครับ อ่าก็คืออ่าไม่ใช่ห่อลิ้นนะครับโทษทีนะครับคือตัว จอจานไม่ต้องห่อลิ้นนะฮะตัวจอจอจานไม่ได้ห่อห่อลิ้นนะครับจ้ายมา จ้ายมาอ่าตัว Z คือเสียงจอจานนะครับไม่ต้องห่อลิ้น จ้ายมา จ้ายคือเสียงจอจานมาคือเสียงมอม้านะครับจ้ายมาอยู่ไหม อยู่ไหมนะครับจ้ายมาอยู่ไหมโอเคเข้าใจนะครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่า ตัว C ตัวนี้นะครับ อ่า C ก็คือเสียงชอช้างนะครับตัว C เสียงชอช้างนะครับ เช่อสัว เช่อสัวนะครับก็คือห้องส้วมห้องสุขา ห้องส้วมห้องสุขาเนี่ยคนจีนพูดว่าเช่อสัวนะครับเช่อสัวก็แปลว่าห้องส้วมหรือห้องสุขานะครับ ต่อไปนะครับตัว S ตัวนี้นะครับก็คือเสียง ซอโซ่หรือสอเสือไม่ต้องห่อลิ้นนะครับสวย สวย อ่าสัวเสียงสอเสือนะครับอีเสียงออ่างนะครับสวยก็คือดังนั้นดังนั้นสวยนะครับ ต่อไปตัว Z กับตัว H นะครับอ่าเป็นเสียงจอจานห่อลิ้นนะครับ เสียงจอจานตัว Z กับตัว H สองตัวนะก็คือเสียง จอจาน ห่อลิ้นนะครับชื่อเต้า ชื่อเต้าอ่าชื่ออ่าตัวจอจานห่อลิ้นเต้าก็เสียงต่อเต่านะครับชื่อเต้าแปลว่าทราบทราบหรือรู้นะครับชื่อเต้า อ่าทราบรู้我知道ฉันทราบฉันรู้นะครับ อ่าต่อไปตัว C H นะครับคือเสียงชอช้างห่อลิ้นนะครับเสียงชอช้างห่อลิ้น ชื่อฟั่น ชื่อฟั่นนะชื่อฟั่นแปลว่ากินข้าวนะครับชื่อฟั่นกินข้าวนะครับ อ่าต่อไปเสียง อ่าตัว S กับตัว H นะครับตัวนี้สองตัวรวมกันคือเสียงสอเสือห่อลิ้นนะครับ ซื่อฟู่ ซื่อฟู่แปลว่าอาจารย์นะครับ อาจารย์ซื่อฟู่เรียกว่าช่างก็ได้ คนจีนเรียกช่างนะเช่นช่างไฟช่างประปาเรียกว่าช่างซ่อมก็ได้นะครับหรือเรียกอาจารย์ต่างๆก็ได้หรือผู้เชี่ยวชาญต่างๆก็ได้เรียกว่าซื่อฟู่ ซื่อฟู่นะ ก็คือสมมติว่าผมเป็น อาจารย์ดูดวงก็เรียกผมซื่อฟู่ก็ได้นะครับหรือผมเป็นช่าง ไฟก็เรียกว่าซื่อฟู่ก็ได้นะครับ ซื่อฟู่นะครับ ต่อไปตัว R ตัวนี้นะครับก็คือเสียงยอยักษ์ห่อลิ้นนะครับ日本日本นะครับ日本ก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับ日本ประเทศญี่ปุ่นนะครับอขออ พูดอีกครั้งนะครับที่ผมสอนคุณเนี่ยเป็น วิธีสอนคนไทยให้เข้าใจง่ายนะครับคนจีนอาจจะ มีวิธีการสอนซึ่งแตกต่างจากที่ คุณเรียนคลิปของผมนะครับ ถ้าใครที่ไม่ชอบวิธีสอนแบบผมก็ไม่ต้องมาเรียนก็ได้นะครับ เพราะผมสอนไม่เหมือนคนจีนนะครับแต่ผมสอนให้คนไทย สามารถเข้าใจ ได้ง่ายๆนะครับและเหมาะที่คนไทยที่จะเรียนนะครับคือเรียนยังไงก็ได้เรียนแล้วอ่านภาษาจีนได้แล้วพูดภาษาจีนได้นั่นแหละก็คือเป้าหมายของเรานะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออ่า ยุติเพียงแค่นี้นะครับถ้าเข้าใจแล้วก็ ติดตามคลิปที่สองต่อไปนะครับสวัสดีครับใจเจียน